สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาวาด ซาโตชินะครับ ตามที่น้องๆแนะนำมานะครับ เราก็จะวาดคร่าวๆไปก่อนนะครับ ว่า โครงสร้างเป็นยังไง อันนี้หัวนะครับ แล้วก็เป็นตัวลงมาปึ๊บ เราจะวาดซาโตชิในท่านั่งนะครับ แล้วก็เป็นขา ปึ๊บ เป็นรองเท้า ขาข้างนี้ยกขึ้นนิดนึง แล้วก็เป็นแขนนะครับ มือ ขั้นตอนตรงนี้อาจจะ เป็นการขีดเส้นเบาๆนะครับ เพราะว่าไม่งั้นงานเราจะสกปรกนะครับ น้องๆบางคนบอกไม่เห็นก็อาจจะต้องพยายามหน่อยนะครับ แล้วก็มืออีกข้างนึงนะครับ มาจับหมวก ตรงนี้เดี๋ยวเรามาจัดการอีกทีหนึ่ง ที่วาดเป็นท่านั่งเพราะว่ากระดาษเราเป็นกระดาษแนวนอนนะครับ แค่นี้นะครับเหตุผล ต่อมานะครับมาวาดหัวของซาโตชิกันนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้จะเหลี่ยมๆแล้วก็เป็นแหลมๆนะครับ จริงๆวาดไม่ยากหรอกครับซาโตชิ แล้วก็ ตรงนี้จะใส่หมวกเนาะ เราก็จะไม่ได้วาดผมตรงอื่นเยอะนะครับ เราก็ลง ตา แล้วก็หูนะครับ หูขึ้นมาเสร็จแล้วก็วาดเป็น ผม อันนี้เป็นจอนนะครับ มีจมูกนิดนึง แล้วก็ยิ้ม นี่เป็นการขั้นตอนการร่างภาพนะครับ ต่อมาก็หมวกนะครับ หมวกเราก็จะวาดเป็นลักษณะทรงกระบอกนะครับ ขึ้นไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใส่รายละเอียดอื่น ใส่ดินสอหักข้างในอีกแล้ว สูงอีกนิดนึงนะครับหมวก ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราจะ ขีดตรงนี้ให้ตรงนิดนึงนะครับ ลงมาเพื่อเป็นปีกหมวก ปึ๊บ แล้วก็ โค้งโค้งตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นลายของหมวก แล้วก็จะมี ครึ่งวงกลมนะครับ คราวนี้ก็มาวาดเก็บรายละเอียดของตานะครับ มีขอบตาดำๆ ขอบตาบนนะครับ เข้มๆหน่อย ขอบตาล่างนิดนึง เสร็จแล้วก็ตาดำเป็นวงรียาวๆนะครับ มีผมโผล่ตรงนี้ด้วย ตาดำนะครับ เป็นวงรียาวๆนะครับ แล้วก็จมูกสูงหน่อย เสร็จแล้วก็ปากนะครับ ปาก เอาเล็กลงกว่าตอนล่างนิดนึง ประมาณนี้นะครับ ตาชิดกันเกินไป เดี๋ยวขอแก้ตานิดนึงนะครับ แก้มของซาโตชิก็คงได้แก้อีกนิดนึงนะครับ นะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็เป็นคอนะครับปึ๊บ แล้วก็ เป็น ปกเสื้อ ปกเสื้ออย่าเพิ่งวาดดีกว่า วาดเป็นส่วนอื่นก่อนนะครับ ปกเสื้อค่อยมาวาดทีหลังนะครับ วาดเป็นลำตัว มีลำตัวที่เป็นเสื้อแล้วนะครับ ต่อมาก็อาจจะขีด ตรงกลางของลำตัวนิดนึงนะครับ แขนก็ขยับนิดนึง ต่อมาก็วาดเป็นปกเสื้อนะครับปึ๊บ อ่า นี่นะครับ นี่เป็นปกเสื้อ แล้วก็เป็นตัวเสื้อเฉียงลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็หักนิดนึงปึ๊บเป็นรอยยับ แล้วก็แบ่ง เฉียงลงมาเยอะไป <coughs> เฉียงลงมาแล้วก็หัก แล้วก็แบ่งตรงนี้นะครับ เป็นประมาณว่าชายเสื้อมันแยกออกจากกันนะครับ แขน เราก็จะวาดเป็นแขนลงมาก่อนนะครับ ค่อยใส่แขนเสื้อให้ซาโตชินะครับ แขนจะงอนิดนึงนะครับ เพราะว่า มือมันเท้ากับพื้นนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นแขนเสื้อปึ๊บ วาดเป็นแขนเสื้อตรงๆธรรมดาไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยมา ตกแต่งรายละเอียดนะครับ เนี่ยที่น้องๆหลายคนบอกว่าทำไมวาด เสื้อยับไม่เป็นนะครับ จริงๆมันไม่ได้ยับยุยี่เยอะแยะนะครับ มันเป็นแค่แบบ รอยหักนิดนึงนะครับ การ์ตูนแต่ละเรื่องนะครับ มีวิธีการวาดรอยยับต่างกันออกไปนะครับ น้องๆลองไปศึกษา ถ้าอย่างดราก้อนบอลนี่ก็ยับเยอะหน่อยเนาะ นะครับ ถ้าตรงนี้มันเป็นรอยยับเนาะ ลายของเสื้อก็อาจจะยับตามไปด้วยนะครับ เอาละอาจจะดูยุ่งๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเราโครงสร้างมันเยอะ เราก็ต้องมีการขีดทับ มีอะไรหลายเส้น ลบให้ดูนะครับ ปึ๊บ เอาละ มีโครงสร้างลำตัว มีอะไรเรียบร้อยแล้วต่อมาใส่ส่วนที่เป็นผม ส่วนอื่นๆนะครับ ลงไป ตรงนี้ก็เป็นลายเสื้อนะครับ เป็นกลมๆนะครับ เราวาดกลมๆไปเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วเราค่อยมาใส่ลาย ต่อมา วาดแขนข้างนี้นะครับ มันจะยากหน่อยตรงที่ต้องวาดมือให้ไปจับที่หมวกนะครับ ยกแขนนิดนึง แล้วก็ปึ๊บขึ้นมา ปึ๊บขึ้นมา แล้วก็มือจับที่หมวกนะครับ อย่าเพิ่งสนใจถุงมือนะครับ เราวาดโครงสร้างมือไปก่อนนะครับ อ่า คราวนี้ อันนี้ก็จะเป็นฝ่ามือเนาะ ก็จะเป็นนิ้วโป้งงอออกมา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นิ้วโป้งจับหมวกเรียบร้อยแล้ว ต่อมาสามนิ้วนะครับ กลางนางก้อย ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นิ้วก้อย นิ้วนาง นิ้วกลาง นะครับ เสร็จแล้วนิ้วชี้ก็ยาวออกมานะครับ แตะไปบนหมวกปุ๊บ นี่ คราวนี้เราก็มาใส่รายละเอียดถุงมือซะ ปึ๊บ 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 อ่า นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ แขนอีกข้างหนึ่ง คราวนี้เรามาใส่เสื้อให้แขนเสื้อให้ Satoshi นะครับ แขนเสื้อก็ใหญ่กว่า กว่าแขนนิดนึงนะครับ มีรอยยับหนึ่งหยัก แล้วก็ยาวลงมา ตรงนี้ก็เป็นวงรีนะครับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวลบให้ดู เอาแขนที่อยู่ใต้แขนเสื้อออกไปนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยลายของแขนเสื้อนะครับ ลายที่เป็นสีขาว ต่อมาก็ กางเกง Satoshi นะครับ ลงมานะครับ Satoshi มีเสื้อด้านในด้วยเนาะ ใส่ไปนะครับ ต่อมาก็เป็นกางเกง เราก็วาดเป็นขามาก่อนนะครับ ตัวยาวไปนิดนึง แกะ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  จริงๆถ้าวาดแบบ มีเวลาปกตินะครับ ไม่ได้อัดคลิป อาจจะ ไม่ได้วาดต่อเนื่องแบบนี้นะครับ อาจจะมีการ ถอยออกมาดูรายละเอียดก่อนนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวจะ ลำพังแค่นี้คลิปก็ยาวแล้วนะครับ เป็นกางเกงออกมานะครับ วาดเป็นคล้ายๆทรงกระบอกออกมาก่อน แล้วก็อีกข้างหนึ่ง ก็จะมี รองเท้าลายของรองเท้าโผล่มานิดนึงนะครับ แต่ข้างนี้จะเป็นเยอะหน่อย วิธีวาดรองเท้าก็วาดเป็นลักษณะทรงกระบอกก่อนนะครับ แล้วก็ นี่ครับทรงกระบอกเนาะ แล้วก็ใส่ฝ่าเท้าลงไปนะครับ ใส่ส่วนที่เป็นเท้าลงไปก่อน แล้วก็วาดฝ่าเท้าปุ๊บ คราวนี้ก็ มาเก็บรายละเอียดนะครับ โอ้ แดดสอง ไม่เป็นไรเนาะ เก็บรายละเอียด วาดตั้งนานเพิ่งรู้สึกนะครับว่าแดดสอง นี่ก็ลวดลายของรองเท้าซาโตชินะครับ ปึ๊บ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  คราวนี้ก็เป็นมือนะครับ มือก็ วาดลงไปนะครับ เป็น สี่เหลี่ยมนะครับ คราวนี้ก็ วาดส่วนที่เป็นนิ้วออกมานะครับ ปึ๊บ อันนี้ใส่ข้อมือของถุงมือไปก่อนเลย เพราะมันไม่ได้ยากอะไร แล้วก็นิ้วอื่นๆนะครับ กะดีๆนะครับ วาดนิ้วก็ให้งอๆนิดนึงเนาะ เพราะว่า มันลักษณะมันยันพื้นนะครับ ถ้ามือตึงๆมันจะผิดธรรมชาตินะครับ อ้าว ภาพร่างของซาโตชิก็ประมาณนี้นะครับ มีลายที่เสื้อด้วย เสื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ลายนี้ แต่ในเมื่อมีก็วาดไปนะครับ กางเกงมันมีลายอะไรสักอย่างแต่ไม่วาดดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ภาพร่างของซาโตชินะครับ เดี๋ยวเราจะมา ตัดเส้นปากกากันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ซาโตชิหัวโตนะครับ สวัสดีครับ